สวัสดีจ้า ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มีเห็ดปวกนะคะ แล้วก็มีเห็ดเผาะเนาะ นี่เสี่ยปุ๊เราสิมาแกงเห็ดเผาะกับเห็ดปวกให้ลิ้นกินจ้า เห็ดเผาะอ่อนๆเลยเนาะ ส่วนเห็ดปวกก็เก็บมาจากข้างบ้านข้างเฮือนนี่แหละค่ะ อ่า มื้อนี้นะคะ ก็เป็นวันเกิดของเสี่ยปุ๊นะคะ ก็ขออวยพรให้สามีหน่อยนะคะ สุขสันต์วันเกิดเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขหลายๆ จักสิซื้ออีหยังให้เป็นของขวัญเนาะค่ะ มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ บ่ได้จัดพิธีรีตองอีหยังดอก ลินเป็นคนไม่โรแมนติกนะคะ และลินก็เฒ่าแล้วมั้งคะ ก็เลยบ่คิดว่าอยากจัดเป่าคงเป่าเค้กนะ บ่มีความโรแมนติกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อยู่กันธรรมดานี่ล่ะ แล้วมื้อนี้เสี่ยปุ๊เราก็ไปขึ้นบ้านใหม่เสี่ยตีพัทยากับพี่เอื้องนะคะ กับแฟนเพิ่นเนาะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วก็สิเลยลงไปสมุทรสาครค่ะ ไปเบิ่งร้านนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะ อายุครบ สี่สิบสี่ ปีนะคะ โอ้ย เฒ่าซากันแล้วบาดนี่นะคะ ลิ้นกับเสี่ยปุ๊นะคะ วันนี้ก็สิมาแกงเห็ดกินนั่นล่ะค่ะ โดยฝีมือเสี่ยปุ๊เหมือนเดิมนะคะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ อาหารตามฤดูกาลนะคะ นี่ตอนที่ลิ้นพากย์ใส่เสียงนี่ก็ข้างๆเฮือนนี่ก็เสียงอึ่งอ่างฮ้องอยู่ว่าซั่นนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกตั้งแต่ช่วง เอ่อ ตีห้าค่ะ ตกบักอย่างแฮงเลยนะคะ น้ำท่วมไร่นาเลย น้ำโหงไร่นาเลยนะคะ สงสัยฝนก็สิตกอีกค่ะ ได้ยินเสียงอึ่งบ่คะ นี่ลิ้นพากย์นี่ อันเร็วๆนี่ล่าสุดนี่ก็มีอันดราม่าเกิดขึ้นนะคะ ดราม่ากินอึ่งบาป กินอึ่งบ่ดี จังซั่นจังซี่นะคะ โอ้ย ลิ้นกันน่ะโตนเนาะ อัน อันพ่อแม่พี่น้องเฮาชาวอีสานนะคะ โอ้ย อยากสิว่าว่าจังไดล่ะคะ การกินอึ่งนี่มันเป็น เอ่อ ประเพณีการกินมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ มันเป็นวิถีการเอาตัวรอดของชาวอีสานเนาะ ถ้าหน้าฝน ฝนตกใหม่ๆเนี่ยก็กินอึ่งนะคะ ถ้าก่อนฝนสิตกนะก็ไปจับจิ้งหรีดมากินนะคะ ฝนตกลงมาก็มีหน่อไม้ก็ไปเก็บหน่อไม้ ก็ไปกิน กินเห็ด อ่า เดี๋ยวก็กินนั่น โอ้ย อิหยังตามฤดูกาลนั่นแหละค่ะ แล้วก็พุ่น หน้าเกี่ยวข้าวก็กินหนูนะคะ มันเป็นนั่น เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะคะ ประเพณีการกินบ่ มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเด้ค่ะ กว่าที่เฮาสิรู้ว่าอันนั้นอันนี้กินได้ เห็ดอันนี้บ่เบื่อ อึ่งตัวนี้กินได้ กบตัวนี้กินได้หรือบ่ได้นะคะ มันลองผิดลองถูกมาหลายแล้วเด้ค่ะ และอีกอย่างคนอีสานนะคะ สมัยแต่กี้นะคะ ส่วนสิได้กินหมูกินไก่กินเนื้อนี่ก็คือต้องมีเทศกาลนะคะ จั่งงั้นขึ้นบ้านใหม่นี่ก็สิได้กินต้มไก่ จั่งสิได้ฆ่าหมูฆ่าเนื้อนะคะ มันบ่มีคือคนอยู่ในเมืองที่สิไปซื้ออั่น อันอิหยังล่ะ อยู่ตลาดขายอยู่ตลอดเวลานะคะ มันไม่ได้มีแบบนั้น มันก็กินไปตามมีตามเกิด แล้วมันก็บ่ได้เป็นพิษเป็นภัย แล้วอาหารทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสดหรือว่าพวกหมูเห็ดเป็ดไก่ เขาก็มีแต่สารเร่งนะคะ แล้วก็มีผลที่เฮ็ดให้เราเป็นโรคนั่นโรคนี่นะคะ แต่คนอีสานเนี่ยกินอาหารแบบเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติเนาะ แล้วพ่อแม่ก็พากิน แล้วจะบอกให้ว่ามันแซ่บนะคะ มันอร่อย นี่เห็ดเผาะนี่โลละแปดร้อยนะคะ อ่า มามื้อนี้ก็โลละห้าหกร้อยแล้วค่ะ ถูกลง ส่วนอึ่งนั่นนะคะ ออกมาแรกๆก็โลละสามสี่ร้อยพู้นเด้ มันแซ่บค่ะ มันแซ่บ อาหารทุกอย่างที่ชาวอีสานกินนี่ เจ้าต้องลองมาซิมว่ามันแซ่บนะคะ มันแซ่บอีหลี แล้วก็มันเป็นวิถีชาวบ้าน เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยเก่าเพิ่นพากินมาน่ะ มันกินได้ มันบ่เจ็บไข้ได้ป่วย มันบ่เกิดอาการแพ้นี่ โตนี้โตนี้กินได้ ต้องกินตามเพิ่นนะคะ โอ้ อย่าสมาหาว่ากันเด้อ คนอีสานเพิ่นก็ประหยัดอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง มีหนูกินหนู มีนกเพิ่นก็กินนก มีปลากินปลา มีหน่อไม้เขาก็กินหน่อไม้ อย่ามาว่าให้กันนะคะ เจ้าต้องลองมาอยู่มาซิมเบิ่ง ทางอีสานมันก็แล้งเนาะ มันก็หากินตามธรรมชาติตามอิหยังนั่นละ เอาค่ะ คลิปนี้ลิ้นก็มาจ่มส่ำนี่ละ แล้วก็อวยพรวันเกิดให้เสี่ยปุ๊นะคะ สุขสันต์วันเกิดเด้อ